you สวัสดีครับสวัสดีนะฮะเอฟซีแฟนหวยนะฮะสลับในผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยรัฐบาลนะครับสลับในงวดของวันที่นะครับ16พฤศจิกายนนะครับก็ล่าสุดนะฮะก็จะเป็นในปกสลากชุมชนนะก็จะเป็นปกชุมชนสุดท้ายนะฮะของในปีนี้เป็นปกสลากชุมชนปีที่6นะครับชุมชนบ้านแหลมมะนาวนะครับละหนองซึ่งสังเกตดูแบบนี้นะครับปกแบบนี้ก็ ไม่มีคนอีกแล้วนะครับเนาะซึ่งก็มันก็จะมีปกที่มีคนไม่มีคนนะครับนี่ล่าสุดก็จะเป็นในปกที่ไม่มีคนเลยนะครับปกติมันก็จะมีอยู่คน2คนนะครับ3คนนี่ห้าคน4ี่คนนะครับเนี่ยเจ็ดปดเก้าสิบเนี่ยสองคนแบบนี้นะครับซึ่งมันเลขมันออกคล้ายๆกันนะฮะอย่างยกตัวอย่างที่เนี่ยมันมีสองคนนะฮะสองคนแบบเนี้ ก็นะครับมันก็มีเด่นก้าเหมือนกันเนาะอืมเนี่ยสองคนอีกมันก็ออกคล้ายๆกันนะฮะเนาะอ่ะมาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับไม่มีคนเลยเนะี่ยก็เริ่มตั้งแต่ในงวดนี้เลยนะครับก็ตั้งแต่ในปีหกเจ็ดนะครับซึ่งเนะี่ยฮะออกไปนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ในหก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 สองสามเจ็ดนะ มันจะออกเลขเดิมไหมเพราะว่าครั้งก่อนก็ออกเลขเดิมอันนี้ก็มากุมพาแล้วเนาะนะครับก็จะเป็นในที่3 7 7สามเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยนั่นแหละในครั้งล่าสุดเนี่ยที่ออกเจ็ดเจ็ดนี่ก็ออกเหมือนกันกับในงวดน,นี้นะฮะอ่ะถัดไปเนี่ยครับ,รบก็จะเป็นในที่เดือนมีนานะฮะก็ห้าห้าหกสามนะแล้วก็สามสองนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในที่สิงหานาะแปดห้าสองแล้วก็ห้าศูนย์นี่อ่าเนี่ยมันเริ่มมาจากในงวดน,นี้แล้วนะที่ที่ออกเลขเดิมแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ในแปดหกห้าแล้วก็หกสามนี่ก็หกสามเลขเดิมก็ห้าศูนย์เลขเดิมนะครับแล้วก็ถัดมานะครับเก้าเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนี่แล้วก็ในล่าสุด ไม่มีคนนะครับหรือว่าอาจจะออกเลขเดิมอีกนะครับถ้าไลรดูตามวันตามเดือนนะฮะมาจากในวดนนี้แล้วเนาะที่เป็นเลขเดิมในห้าศูนย์เอาของในงวดนี้มาออกหกสามก็เอาของในงวดนี้มาออกแล้วก็เจ็ดเจ็ดสังเกตว่ามาล่างทั้งนั้นเลยนะฮะสลับในที่ในสามวดก่อนหน้านี้ที่เป็นปกนับชุมชนที่ไม่มีคนเลยนะฮะ ก็ลองมาสังเกตดูว่าทําไมมันออกเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะดูในงวดที่ออกล่าสุดนะครับที่ออก7 7เนาะอ่ะทำไมมันเหมือนกันมันมีอะไรเหมือนกันไหมมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเหมือนกันนะครับอ่าผิดงวดผิดงวดอืมนะนีนาคงพาต้องงวดนี้สิอ่ะนี่แหละนะครับทําไมมันออกเลขเจ็ดเจ็ดเหมือนกันนะ เท่าที่ดูแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกันนะครับเนาะมันก็แตกต่างกันเลยนะครับอย่างเช่นดูรูปดูนู่นดูนี่นะครับเสื้ออันนี้มีเสื้ออันนี้ก็ไม่มีเสื้อนะครับเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกว่ามันจะออกเหมือนกันนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วนะฮะดูตามสถิติในตรงนี้แล้วนะครับก็ในตรงในหลักสิบเนี่ยถ้าเพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ยก็จะมาเลขเด่นนี่หลักสิบก่อนหน้าอ่ะหก 6นะก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มนี่ห้าหกเจ็ดก็มาห้ามาเจ็ดอันนี้เหมือนกันนะครับเอางวดก่อนนะเจ็ดเพิ่มแต้มลดแต้มเป็นหกเจ็ดแปดนะก็มาหกอันนี้หกนะก็จะเพิ่มแต้มเป็นเจ็ดลดแต้มมาเป็นห 5. 5, ้าห้าหกเจ็ดก็มาห้านะตรงฝั่งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับมาตรงลดแต้มทั้งนั้นเลยแล้วก็ห้า 5, เนาะห้า 5. เพิ่มแต้มลดแต้มสี่ห้าหก แล้วก็มาในที่ในห้ามาหกแล้วก็ในครั้งล่าสุดเนี่ยหกเพิ่มแต้มลดแต้มห้าหกเจ็ดนี่ก็มาเจ็ดอืมแล้วก็ในล่าสุดเนะี่ยก็ต้องนําในงวดที่แล้วนะที่เป็นงวดล่าสุดนะก็คือในงวดเดือนล่าสุดก็คือเดือนตุลานะครับนี่ที่ที่ที่เป็นปกสลากที่ไม่มีคนเลยเนี่ยนี่มีเตหุนนะอ่านะฮะ มันเม็นเหลวเห็นเป็นคน้นตีไม่มีนะไม่มีนะเจ็ดปาดหกหกเจ็ดปาดนะฮะเน้นๆเ,เลยในงวดนี้ถ้าถามผมว่ามันจะมาในเลขไหนนะครับสามตัวมันเยอะไปก็เท่าที่สังเกตดูนะครับในช่วงแรกๆเลยนะครับอันนี้มันมาห้าอ่ะอยู่ในฝั่งนี้แล้วก็มาหกอยู่ในฝั่งนี้แล้วก็มาห้าสามวัวติดติดที่อยู่ในฝั่งนี้ 6, น,น,นะครับแล้วมันก็อ่ะเริ่มมาฝั่งนี้แล้วนะครับเป็นหกแล้วก็เจ็ดอืมแถม มาบนมาล่างเลยก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยแปดจะมาบนมาล่างหรือเปล่าเพราะว่านงววที่แล้วแปดก็มาทั้งเก้าแปดแล้วก็แปดเจ็ดทั้งบนทั้งล่างเลยก็ไม่แน่อาจจะมาอีกหรืออาจจะออกเลขเดิมแปดเก้าก็ได้นะครับแปดหกก็ดีนะะเลขคอสอเลขเลขคอสอนะฮะเนี่ยเนาะห้าหกห้านะ,ะ,นะะเออนะ,ะเนี่ยมันมาห้าหกห้าล่าสุดเป็นหกเจ็ดนะ เออมันมามาหกนะมาเจนะ็ดเนาะมันก็ต้องมาแปดเนาะเออมันก็ต้องเรียงกันมานะครับหรือว่ามันจะมาหกอีกก็ได้เนาะหกมันก็มาเยอะอยู่เหมือนกันนะหนึ่งสองสามอ่ะมันเว้นงวดมานะครับก็มีโอกาสได้แต่ที่จะมาหกหกมางวดนี้งวดน,นี้ไม่มานหะกมามาหกสองมาหกสามงวดน,นี้ไม่มีหกนะครับอ่ะงวดน,นี้มีหกอ่ะเ็ดไปสิ <c oughs> เนี่ยหกสามหกสองหกสามหกห้า อืม,อ,มอยู่ในนี้ไม่มีหกสี่เลยนะหกสามมาหกห้าเลยแล้วก็หกสองถ้าหกจะมา,าจริงก็เลขเดิมไหมหกสามก็ยังออกสองครั้งเลยนะก็ต้องเป็นหกสองแล้วก็นะครับแล้วก็ต่อไปนะฮะก็อาจจะเป็นในที่ในหกห้ามาอีกไหมนะหกสามก็ออกมาสองรอบเลยเนาะก็ใกล้เคียง 6กสองหก็มี6 4นะหรือ6 1หนึนะหลังๆนี่เลขออกเลขเดิม6 1ก็ออกไปงวดก่อนหน้านี้นะที่6กบนหกล่าง่นะก็ลองนําไปลุ้นด้วยกันนะฮะสลับในที่ในล่าสุดนะครับแต่ที่เน้นๆเ,เลยก็จะเน้นไปในที่ได้เด่นปปดนะฮนะเนาะจะเป็นปาดไหนหรือออก8ปดเจ็ตัวเดิมนะเพราะว่านั่นแหละไล่ดูตั้งแต่ในที่ในห้าศูนย์ก็เจ็นก็เป็นเลขเดิม นะครับหกสก็เป็นเลขเดิมแล้วก็77นะก็เป็นเลขเดิมนะมันก็วนออกอยู่ในแค่2งวดนี้นี่เอง50ก็ไปแล้ว63ก็ไปแล้ว7 7ก็ไปแล้วเหลือ32อ่ะเป็นเลขเดิม3 2ถ้าซื้อก็ซื้อล่างเนาะเพราะว่ามันมาล่างทท่านั้นเลยนะเลขเดิม3มงวดก่อนหน้านี้ย้ําว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้ว ก็อาจจะไม่มีในนี้เลยนะฮะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับก็เป็นเพียงสถิติในเลขที่ออกนะฮะเพราะว่าล่าสุดก็เป็นในปกสลากที่ไม่มีคนนะฮะไม่มีคนเลยนะก่อนหน้านี้ก็นะครับไม่มีคนเหมือนกันผ่านมาแล้วในที่ในนะครับหกงวดนะหกงวดโดยเฉพาะในครั้งล่าสุดที่ออกเจ็ดนะก็ออกเหมือนกันกับในครั้งก่อนอถ้าดูว่าทําไมมันออกเหมือนกันปกสลากมันมีงวดไหนที่เหมือนกันไหม เจ็ดเจ็ดที่ออกเจ็ดเจ็ดอ่ะนี่ที่มันออกเหมือนกันแล้วก็ห้าศูนย์แล้วก็ในชี้ในห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันกับในตรงนี้เนาะอ่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะรูปแล้วก็มีหกสามหกสามอ่ะที่หกสามเหมือนกันเนี่ย มันก็ไม่ไม่ได้เหมือนกันเนาะลูกหรือว่าจังหวัดมันใกล้กันไหมมันก็ไม่ใกล้นะแต่มันก็ออกเหมือนกันนะฮะอ่ะรอบนี้จะออกเหมือนกันกับในงวดไหนหรือนะครับจะออกนะครับเลขอื่นน,นะอ่ะอยังไงก็สมาชิกก็ลองน,านําไปพิจารกกันดูเลยกันนะครับปกสลักล่าสุดก็จะเป็นในรูปแบบนี้แหละนะครับหรือใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามานะครับมา แชร์มาแบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับหลายๆชัท่านก็เห็นมันมีเรืออ่ะมีเรือก็อ่ะอาจจะออกเหมือนในวดนนี้ไหมก็มีเรือเหมือนกันนะครับซึ่งถ้ามันไม่ได้เป็นปกชุมชนมันมีเรือมันเคยมีไหมมันก็เคยมีมน,ยมนะครับนี่เลยนะอืมเนี่ยมีเรือห้ามาบนเจ็ดมาล่างไหมเนาะบังเอิญหรือเปล่านะเนี่ยนี่ก็มีเรือเหมือนกัน อันนี้ก็มีเรือแต่เป็นปกท่องเที่ยวเมืองลองนะ,ะชุมชนเหมือนกันนะเป็นปกชุมชนเหมือนกันนะครับเนาะเนี่ยหรือว่าเราจะออกเหมือนเดิมวัานี้เลย583 538แล้วก็7 3เนาะหรือว่า7จจะมาล่างอีก อ่ะคนจะถูกนะ,ะซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะไม่จําเป็นต้องไปจับไปหลายตัวแล้วใหญ่ก็ขอให้โชคดีกับในปกสละล่าสุดนะฮะเป็นปกชุมชนบ้านแหลมนาวจังหวัดระนองนะครับ้วใหญ่ก็ยลืมกดไลค์นะฮะเป็นกําลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปหน้าสลับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ